มาดูของใช้นะครับที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ ของคนยุค 90 กันนะครับ ที่ผมมีนะครับ อันนี้ซื้อมาเองนะครับ ภูมิใจมากนะครับ ก็เป็น Motorola นะครับ Skipper Jazz นะครับ อันนี้ได้มาเมื่อไหร่เดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้ใบเสร็จนะครับ อันนี้ซื้อตอน Big C เปิดใหม่ที่ลำปางนะครับ มาดูกัน อันนี้ได้มาในราคา 2,499 บาทนะครับ อันนี้ได้มาในราคา 2,499 บาท เป็นอุปกรณ์ไฮเทคนะครับ เทคโนโลยีเครื่องแรกผมนะครับ ซื้อมาวันที่ 9 นะครับ ดูนี่ 9 เดือน 5 น่าจะเป็นปี 41 นะครับ 9 เดือน 5 ปี 41 ถามว่าปัจจุบันใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับ จริงๆตัวล็อกตัวนี้มันหายไปแล้วนะครับ แต่นี้มีคนให้นะครับโอเค หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามีสัญญาณก็ยังใช้ได้ แต่ผมจำได้นะครับ ว่าไม่ได้ลบข้อความนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ข้อความมันหายไปได้ยังไงนะครับ อันนี้ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ เมื่อก่อนมันก็มีแค่นี้นะครับ เปิดไฟ ดูตอนกลางคืนนะครับ เลือกฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะครับ ปิดเครื่อง ตั้งเป็นนาฬิกาปลุกนะครับ ตั้งตัวอักษรวิ่งนะครับ ก็มี3ระดับนะครับ ตั้งเสียงนะครับ เดี๋ยวลองตั้งดู อันนี้ผ่านมาน่าจะ27 ปีละนะครับ โอเค มีอะไรอีก รู้สึกจดหมายผมไม่ได้ลบนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันหายไปหรือว่ามันหายเพราะเครือข่ายนะครับ โอเค เป็นยุคนี้นะครับ มันก็จะมีรหัส3ตัวนะครับสำหรับไปหยอดตู้แล้วก็ได้เงินคืนมานะครับ มีด้วยนะครับเมื่อก่อน ตัวนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ โอเค เสียดายไม่มีสัญญาณ ตอนนี้ก็กลายเป็นของที่ระลึกละนะครับ โอเค ปิดแล้วกัน เดี๋ยวถ่านมันจะหมด โอเค Skipper Jazz นะครับ อันนี้ยังเก็บไว้ ขาดไปตัวหนึ่งก็คือตัวล็อกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ซื้อมาตอนทำงานนะครับ เป็นงานที่2นะครับ จริงๆแล้วตัวนี้เป็นเครื่องที่1 2 3 เครื่องที่4ผมนะครับ เครื่องแรกจะเป็น Nokia 3210 นะครับ รุ่นไม่มีเสานะครับ ตัวนั้นซื้อมือ2มาแล้วก็ขายไปแล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Motorola T190 นะครับ ตัวนี้มีเสานะครับ ตัวนั้นก็เอาไป return นะครับ แล้วก็ซื้อเครื่องใหม่เป็น Motorola น่าจะเป็น E365 นะครับ รุ่นถ่ายรูปได้นะครับ ตอนนั้นก็กำลังเห่อถ่ายรูปนะครับ ตัวนั้นก็ หายนะครับ มีคนทำหาย ผมไม่ได้ทำหายนะครับ แต่มีคนทำหาย แต่ตัวนี้ยังใช้ได้นะครับ สมบูรณ์นะครับ ทั้งหูฟังทั้งอะไรนะครับ ยังใช้ได้ ที่ชาร์จแบตหรือว่าแบตเตอรี่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ นี่มาดู ถ่ายรูปก็ยังได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจำวิธีการถ่ายไม่ได้ละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เล่นเพลงก็ยังได้อยู่นะครับ ได้ไหมเนี่ย มีเพลงหรือเปล่าเนี่ย ลองดูนะครับ ถ้าคนเมื่อก่อนนะครับ จะรู้จักการรอคอยนะครับ เพราะแต่โหลดแต่ละอย่างมันจะช้านิดนึงนะครับ แต่ ด้วยสมัยนี้นะครับ ด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไร กำลัง process เข้ามา เดี๋ยวดูนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่า แบตเตอรี่ก็ยังใช้ได้นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าแบตตัวนี้เป็นก้อนที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูวันที่ซื้อกับราคาระหว่างรอมันโหลดนะครับ มาดู แต่บอกว่าก่อนว่ากล่องเมื่อก่อนมันคลาสสิกมากนะครับ มาดูราคาแล้วก็วันที่ซื้อนะครับ ตัวนี้ซื้อไป นี่นะครับ 20 เดือน 5 ปี 50 นะครับ ก็ 18 ปีนะครับเกินกว่า 18 ปี ราคา 1,850 บาทนะครับ โอเค ระหว่างรอมันโหลดนะครับ จะมีหรือเปล่า ไม่มี น่าจะไม่มี หรือว่าเปิดไม่เป็น ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ อันนี้เขียนข้อความนะครับ ตั้งปฏิทิน โทรด่วน เนี่ยถ่ายรูปทำยังไง อ๋อ เปิดกล้องนี่นะครับ มีกล้องหลัง ลืมไป จะถ่ายรูปต้องเปิดกล้อง โชะ นะครับ นี่ ถ่ายได้นะครับ เดี๋ยวลองกดถ่ายดูก่อน ดูกล้องเมื่อก่อนนะครับ option มีอะไรบ้าง จะส่งไหมนะครับ รู้สึกเมื่อก่อนจะเป็น GPRS อยู่เลยนะครับ โอ้ยังมีภาพ เมื่อก่อนอยู่นะครับ โอ้ อันนี้การเก็บรูปตอนเมื่อก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกัน อยากรู้ว่ามีรูปถ่ายจากอันนั้นหรือเปล่า นี่นะครับภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอ้ยังเก็บบันทึกได้อยู่นะครับ ไว้ กลับไปก่อน โอเค เป็นแบบนี้นะครับโอเคยังใช้ได้อยู่ปิดดีกว่า เดี๋ยวแบตหมด ให้รู้มันใช้ได้นะครับปิดเปิดตรงนี้นะครับมีลำโพงนะครับเสียงดีมากนะครับกล้องก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ปิดไว้ เดี๋ยวแบตจะหมดโอ้ โนเกีย มาให้ดูกล่องนะครับผมว่าอุปกรณ์เมื่อก่อนนะมันทำกล่องแล้วดูสมราคานะครับมาดู นี่เปิดมา อันนี้เป็นชุดหูฟังนะครับก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับหูฟังโนเกียนะครับ อันนี้เป็นอะไรวะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับที่ใส่ memory หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ โอเคเปิดมานะครับ เนี่ยครับมันน่าใช้อันนี้เป็นสายชาร์จนะครับที่ชาร์จ แล้วก็เป็นคู่มือ นะครับ มีอะไรอ่ะ ตัวนี้นะครับ ใบรับประกันหรือเปล่านะครับคู่มือเยอะมากนะครับอุปกรณ์เมื่อก่อน ดู ฟรียังไม่ได้ไปใช้นะครับ เนี่ยครับมัน น่าใช้นะครับน่าใช้มาก ไม่เคยเชื่อว่าผมก็ไม่เคยเปิดดูนะครับเพราะสภาพมันยังใหม่อยู่นะครับ ไม่เคยเปิดอ่านโอเคเก็บลงไป นี่เห็นไหมครับ ของเมื่อก่อนผมว่ามันน่าเก็บสะสม นะครับ นี่ เก็บไว้แบบนี้ ที่ชาร์จมันยังเป็นแบบนี้อยู่เลยนะครับเนี่ย เป็นแบบนี้ ไม่เคยเปลี่ยนนะครับมาตัวนี้ก็คือเป็นของ โนเกียเลยนะครับไม่เคยเปลี่ยนเปลี่ยนแค่แบตเตอรี่นะครับ อย่างอื่น เดิมๆนะครับ โอเคเก็บ โอเคมันใช้ได้ ดูนะครับเขา คนออกแบบอะแต่เดี๋ยวนี้เขา รักโลกนะครับ จะไม่ค่อยสร้างอุปกรณ์ที่มีขยะนะครับแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วแต่ความคิดนะครับผม เป็นคนชอบเก็บเห็นไหมครับ กล่องมันยังสวยเลยนะครับเดี๋ยวปวด ดู vintage นี่ อ้าวลืมเก็บชุดหูฟังนะครับเสียงดีเลยนะครับ ไปตรงนี้ ถัดมาอะไร iPhone 5s นะครับ อันนี้เละนะครับ เละเพราะฝีมือตัวเล็กนะครับ โอเค และตัวนี้กำลังจะเก็บเข้ากุนะครับตัวนี้ใช้มา7ปีกว่านะครับ7ปี6เดือนถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็น Huawei P20 นะครับอันนี้ยังไม่แกะเลยนะครับอันนี้เป็นตัวแจ็คสำหรับต่อนะครับหรือว่าเป็นอะแดปเตอร์นั่นเองนะครับสำหรับต่อเพื่อฟังหูฟัง 3.5 นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็นคู่มือนะครับ มันคือความทรงจำนะครับโอเค Huawei P20 ตอนนั้นซื้อมานะครับ 20,000 ขาดไป10 บาทนะครับ โอเค ตอนนี้มันพังละนะครับบอร์ดมันไปละ ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ และนี่แล้วก็กลายเป็นเครื่องใหม่นะครับ เป็นHonor นะครับ 400 Pro นะครับ ตัวที่อัดคลิปวิดีโอให้ดูกันนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ใครมีของเล่นอะไรนะครับ ก็เอามาอวดกันหน่อยนะครับ ของผมมีตัวนี้ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ได้ของที่ระลึกมาอีกหนึ่งตัว